สวัสดีค่ะสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดราชบุรี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ข่าวประจำสัปดาห์ในระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน ถึง ยี่สิบเก้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก บริการให้คำปรึกษากฎหมายแรงงานแก่นายจ้างลูกจ้างและประชาชนทั่วไปรวม ยี่สิบห้า ครั้ง สามสิบแปด ราย ลูกจ้างยื่นคำร้องต่อพนักงานตรวจแรงงานจำนวน สอง รายสิทธิประโยชน์ที่ยื่นรวมเป็นเงินจำนวน สี่หมื่นสองพันสามร้อยแปดสิบเก้า บาท พนักงานตรวจแรงงานได้ติดตามคำร้องลูกจ้างและเสร็จจำนวน สอง รายสิทธิประโยชน์ที่ลูกจ้างได้รับรวมเป็นเงินจำนวน เก้าพันเก้าร้อยห้าสิบสอง บาท เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดราชบุรีเข้าร่วมประชุมกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานครั้งที่ เก้า ประจำเดือนกันยายน เพื่อสรุปผลการดำเนินงานของกรมและสรุปผลการใช้จ่ายเงินงบประมาณประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก และพิจารณาแนวทางดำเนินงานตามนโยบายกรมในด้านต่างๆร่วมกันผ่านระบบทางไกลสื่ออิเล็กทรอนิกส์วิดีโอคอนเฟอเรนซ์โดยมีนายนิยมสองแก้วอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธานการประชุมณห้องประชุมชั้นสองสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดราชบุรี เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายไพรัตน์ พรหมจีนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดราชบุรีและเจ้าหน้าที่เข้าร่วมประชุมและรับมอบนโยบายกสรมุ่งยกระดับคุณภาพชีวิตแรงงานและความปลอดภัยในการทำงานแก่ผู้บริหารระดับสูงข้าราชการเจ้าหน้าที่ทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาคโดยมีนายพิพัฒน์ รัฐกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเป็นประธานในการประชุมผ่านระบบทางไกลสื่ออิเล็กทรอนิกส์วิดีโอคอนเฟอเรนซ์ณห้องประชุมชั้นสองสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดราชบุรี เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายไพรัตน์ พรหมจีนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดราชบุรีมอบหมายให้นางสาวขวัญฤทัยใจยอดนักวิชาการแรงงานปฏิบัติการและนางสาวทิพวารีซ่อนยิ้มนักวิชาการแรงงานเข้าร่วมพิธีเจริญพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชินีพันปีหลวงสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัชรมหาวชราชธิดาประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนางสาววริษฐาสงวนเสริมศรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีเป็นประธานในพิธีณ วัดแคทรายตำบลคูบัวอำเภอเมืองราชบุรีจังหวัดราชบุรี
กสรกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน คือกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานของประชาชน หน่วยงานกสรมีอุดมการณ์ยึดมั่นคุณธรรม ยกระดับคุณภาพ